รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน
สมาคมชาวจังหวัดพัทลุง ขอเชิญสมาชิกร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมสุขศึกษา ชั้น เก้า กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข นนทบุรี